สวัสดีครับ ฟ้าวันนี้ กว่าจะมีสีน้ำเงิน ต้องเผชิญ ความลำบากยากแค่ไหน กว่าจะเป็นนิเทศศาสตร์กาดเกรียงไกร ก็ด้วยใจนักสู้ ผู้บุกเบิกนะครับ แล้วก็ในปี 2508 เราก็มีผู้บุกเบิกนะครับ ที่สร้างแผนกอิสระสื่อสารมวลชนและการประชาสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และสร้างตึก เล็กๆจากที่เราไม่มีที่เรียนก็มาสร้างตึกเล็กๆสร้างครูสร้างอาจารย์สร้างวิชาสร้างตำราสร้างนักศึกษาสร้างคนสร้างผลงาน และก็สร้างชื่อเสียงให้คณะนิเทศศาสตร์ มีชื่อเสียงเป็นผู้นำทางด้านนิเทศศาสตร์ของเมืองไทย และผู้เบิกท่านนั้นก็คือ ท่านอาจารย์บำรุงสุขศรีหอำไพครับ ในยุคบุกเบิก เราบุกเบิกสร้างละคร เวทีขึ้นมาเป็นครั้งแรก นะครับเป็นละครยกคณะเลยนะครับและก็เป็นคณะแรกในมหาวิทยาลัยที่เราสร้างขึ้นมาแล้วไปเล่นที่โรงละครแห่งชาติละครเรื่องนั้นคือเรื่องชีศิลป์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก่อนหน้านั้นก็มีนะครับแต่มีเรื่องชีศิลป์เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ละครเรื่องชีศิลป์นั้นประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดละครเวทีในต่อต่อมา และก็เกิดทำให้มีนางเอกเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นคนแรก นางเอกชีศิลป์ครับคุณต่อยปนัดดาก็เป็นนางเอกของคณะเป็นคนแรก นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีคุณวิไลเพชรเงาวิไลนะครับแล้วเราก็คงไม่ลืมว่านางเอกที่ได้รับตุ๊กตาทองคนแรกคือพี่แดงจันทราชัยนามนะครับ แล้วก็มีพระเอกมีนางเอกอะไรกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็มามันก็มีแรงบันดาลใจไปสู่วงการโทรทัศน์ด้วย และคนที่ทำโทรทัศน์นะครับ ที่เก่งๆที่เป็นผู้บุกเบิกนะครับในยุคแรกๆนั้นก็คือมีทั้งพี่หมูประภัสสรลำนะครับพี่สุทธิชัยหยุ่นนะครับพลากรสมสุวรรณและก็คนเก่งหญิงเก่งของเรานะครับพี่หน่องอรุโนชาภานุพันธ์ครับผมคนเก่งของเราครับ แล้วก็ทำให้เปิดโลกของวงการโทรทัศน์นั้นกว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะครับจนมีคนตามมาอีกมากมายในทุกสถานีทุกช่องนะครับ และเราก็ จากละครเรื่องนั้นนะครับ ก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้เราบุกเบิกเข้าไปสู่วงการภาพยนตร์ไทยเป็นครั้งแรกสร้างหนังใหญ่เป็นครั้งแรกและหนังเรื่องนั้นนะครับทำโดยศุภักษรรุ่น8ครับ แล้วตามมาด้วย นะฮะคุณคิงสมจริงศรีสุภาพ นะฮะแล้วเจ้าตัวเก่งของเราก็คือเจ้าเก้งอะจิระมลิกุลนะครับยงยุทธ นะฮะทองกองทุนแล้วก็คนที่มีนักความคิดสร้างสรรค์นะครับคุณยุทธนาบุญอ้อมนะครับนะฮะนี่คือแรงสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจที่เราบุกเบิกขึ้นมาแต่เราไม่ลืมว่าผู้ที่บุกเบิกที่สำคัญที่ทำให้เกิดวงการละครวงการดาราศิลปินบันเทิงมาก็คือคนคนหนึ่งครับที่เป็นทั้งดาราเป็นทั้งผู้กำกับนะครับเป็นทั้งผู้ทุกๆอย่างของเราทุกคนนะครับนั่นคือ อาจารย์สุรพลวิรุณลักษณ์ครับ และในคณะของเรามีห้องวิทยุ นะครับ มีห้องวิทยุขึ้นมาเล็กๆนะครับและก็ทำให้เรามีนักจัดรายการวิทยุในยุคบุกเบิกขึ้นมานั่นคือพี่พลศรีกชาชีวะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น CEO หญิงนะครับของไปรษณีย์นะครับที่ได้รับการยอมรับในทั้งไปทั่วอาเซียนนะครับจัดรายการวิทยุตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือจนกระทั่งปัจจุบันนะครับคุณอนุสราจิตวิทภาพครับ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยพี่ชอดครับสายทิพย์มนตรีกุลนาชยานะฮะ ก็ทำให้มีเกิดนักจัดรายการวิทยุขึ้นมาอีกมากมาย เมื่อพูดถึงวิทยุก็ต้องพูดถึงเรื่องของดนตรีครับ เป็นเรื่องที่เก่งกล้ามากนะครับผู้หญิง3คน นะครับเล่นโฟกซองขึ้นมาเป็นครั้งแรกในมหาวิทยาลัยในขณะนั้นนะครับนำโดยดร.กริ๋งนะครับดร.กันทิมาของเรานะครับ นะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วก็มีวงเดอะสมนะฮะซึ่งโดยพี่ต้อยนำโดยพี่ต้อยนะมานพเยี่ยมอุทัยนะครับ แล้วก็ สืบต่อมาก็จะไปเป็นวงลูกทุ่งนิเทศนะครับมีเจ้ากล่อยนี่แหละด้วยนะครับแล้วก็จะมีนะครับคุณกฤษโทมัสแล้วก็คุณจุนสมปองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ทำให้เรามีนักร้องหญิงขึ้นมาเป็นคนแรกนั่นก็คือคุณแหวนทิติมาสุตตสุนทรจากวงลูกทุ่งนิเทศนี่แหละครับนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็มีนักดนตรีก็คือ มาโนชพุตานนะครับคุณสุบุญเลี้ยงนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะฮะแต่คนดนตรีที่ทำให้ดนตรีไทยบันเทิงไทยไปสู่ระดับโลกไปสู่ระดับสากลนะครับก็คือรุ่นพี่คนสำคัญของเราครับ นะครับนั่นคือพี่ไพบูลย์ดำรงชัยธรรมครับ นะฮะ และเราก็คงไม่ลืมเช่นเดียวกันนะครับว่า คนที่ทำให้พวกเรามีดนตรีอยู่ในหัวใจ ก็คือคนที่แต่งเพลงแมทคอมซ่าให้กับคณะเรานะครับ ที่ทำให้เรามองโลกได้สวยและก็งดงามนะครับเป็นแรงบันดาลใจและบุกเบิกให้กับพวกเราทุกคนนั่นคือท่านอาจารย์จุมพลรอดคำดีครับ ครับในช่วงที่เราบุกเบิกตอนนั้นนะครับเรามีการทำหนังสือพิมพ์นิสิตนักศึกษานะครับทำให้เกิดนักคิดนักเขียนขึ้นมามากมายและนักเขียนที่เป็น ได้รับรางวัลซีไรต์ก็คือพี่อัศริธรรมโชติครับ และเราก็มีหนังสือพิมพ์สองท่านนะครับที่เป็นพี่ใหญ่ที่เป็นผู้นำทำให้ เข้าสู่วงการหนังสือพิมพ์นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีของพวกเราทุกคนนะครับนั่นก็คือพี่ไต้ฝุ่นครับพี่สันติวิริยะรังสฤษดิ์ และพี่ตีศูนย์มานิตโมลีชาติซึ่งทำให้น้องๆหลายๆคนตามเข้าสู่วงการหนังสือพิมพ์กันอีกมากมายนะครับจากวงการหนังสือพิมพ์ก็เป็นวงการต่อไปนะครับก็คือเป็นวงการโฆษณาเราคงไม่ลืมนะครับว่าเรามีคนที่บุกเบิกขึ้นมาก็คือพี่เจียมลิ้มสดใสนะครับ นะพี่หม่องบริบูรณ์จันเพ็ญนะครับแล้วก็พี่เฉลิมวัชระฐานนท์ซึ่งทำให้วงการโฆษณานั้นพลิกเปลี่ยนไปเลยครับนะฮะเข้าสู่การยุคใหม่ไปเลยโดยฝีมือของคนนิเทศศาสตร์ และในวงการประชาสัมพันธ์นั้นเราก็มีทั้งพี่สุธีรัตนนาคินนะครับพี่มัดมัทนาเหลืองนาคทองดีนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็นนักประชาสัมพันธ์ แต่เราก็คงไม่ลืมว่ามีคนคนหนึ่งเป็นแมวเก้าชีวิตครับ เติบโตขึ้นมาเป็นอธิบดีนะฮะกรมประชาสัมพันธ์เป็นคนแรกของคณะนิเทศศาสตร์ครับพี่ปราโมทย์ ดาพินิจของเราครับ ในการบุกเบิกนะครับนอกจากในสาขาที่เราเรียนกันมา นอกสาขาที่เราเรียนก็ยังมีนะครับ นะฮะในวงการสังคมนะครับเรามีคุณหญิงสุภัตรามาสดิษฐ์ครับ เรามีทางตำรวจนะครับเราก็มีพลตำรวจโท นะครับ นี่แหละครับนะฮะวรเทพเมธาวัฒน์ครับคนเก่งของเราครับนะฮะ แล้วก็เรามีคนที่บุกเบิกคอนเสิร์ตขึ้นมาก็คือเจ้านินครับชนินนะฮะแล้วก็มีคนที่ทำอีเวนต์ระดับโลกระดับสากลคือเสริมคุณคุณาวงศ์ นะ แล้วก็มี คนที่เก่งเป็นครูสอนภาษาไทยก็คือครูลิลลี่ แต่ที่เราลืมไม่ได้อีกคนหนึ่งนะครับที่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่าใช้วิชานิเทศศาสตร์สร้างตึกสูงขึ้นมาที่สุดในประเทศไทยเป็นคนแรกนั่นคือตึกใบหยกครับและนั่นคือคุณพันเลิศใบหยกครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนนะครับ เป็นผู้บุกเบิกทั้งนั้น นะครับแล้วก็ไม่อาจจะเอ่ยชื่อได้ทั้งหมดนะครับต้องขอโทษด้วยแต่อยากจะบอกว่า นิเทศศาสตร์สอนให้เราเป็นผู้บุกเบิก ความเป็นนิเทศศาสตร์ก็คือทำให้เราบุกเบิกไปข้างหน้านะครับไม่ว่าจะวันนี้ เมื่อวานวันนี้หรือวันหน้าเราทุกคนชาวนิเทศศาสตร์ก็ยังคงบุกเบิกสร้างสรรค์วงการสื่อสารมวลชนให้ก้าวหน้าพัฒนาต่อไปและนำคณะนิเทศศาสตร์ของเรานั้นให้ก้าวไกลต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเชื่อมโยงกันทั้งหมดของพวกเราทุกคนนั่นคือสายใยความเป็นอาจารย์ ความเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องของเราทุกคน และที่สำคัญที่จารึกไว้อยู่ในหัวใจของเราทุกคนนั่นคือ เราทุกคนภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อีทศุภักษรมากครับพี่
ขอบคุณนะครับ